การ Setup Repeater นะครับ เมื่อเราเปิด ตัว Repeater แล้วนะครับ เข้าไปที่ Wi-Fi เพื่อที่จะค้นหาสัญญาณของ Repeater นะครับ ฮะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปที่ WIFI Repeater นะครับ ชื่อของมันนะครับ แล้วกด Connect นะครับ Connect แล้วเนี่ยเราต้องเข้าไปเซตที่ตัว Repeater นะครับ โดยเข้าไปที่เบราว์เซอร์ก่อนนะครับ คีย์คำว่า 192.168.10.1 นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเข้ามาที่หน้าเมนู นะครับ คีย์คำว่า admin admin นะครับ user admin password admin ตัวเล็กนะฮะ เนี่ยครับ เสร็จแล้วมันก็จะค้นหาสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับ นะฮะเราเลือกตัววิสาดนะครับ ช่องที่เขียวแล้วกดที่ repeater นะครับ เรามาจะค้นหาสัญญาณ Wi-Fi ทั้งหมด นะครับ เราก็ เลือกไวตัวเราเตอร์ที่บ้านเรานะครับ ชื่อ สมมติของผมมันเป็น 3BB VLAN นะครับ ก็เลือกกดไปเลือกนะครับ เสร็จแล้วมันให้ใส่ password นะครับ เป็น password ของตัว สัญญาณไวเราเตอร์ Wi-Fi ของที่บ้านเรานะครับ แล้วกด apply นะฮะเมื่อกด apply เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นตัว สัญญาณ ตัว extension เข้ามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวสัญญาณนะครับ ก็จะเป็น 3BB Wi-Fi นะฮะ นะครับ เราก็ต้องไปเลือกที่ 3BB Extension นะครับ ที่ตัวขยายสัญญาณนะครับ นะฮะก็คือตัวนี้นะครับนี่เป็นตัวขยาย ดูคำว่าไอตัว underscore นะครับขีดข้างล่างนะครับ แล้วก็ ext นะครับ ก็คือเนี่ยคือตัว repeater ขยายสัญญาณ ใช้ตัวนี้เป็นตัวขยายนะครับ ขอบคุณครับ